สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแบงค์หน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สีมงคลวันนี้นะคะ จะมีสีชมพู สีเขียว และสีส้ม เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลขหนึ่ง เลขแปด เลขศูนย์ เลขสอง และเลขเก้า เมื่อจัดเป็นชุด สาม ตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดเก้า แปดศูนย์สอง แปดศูนย์เก้า ศูนย์สองเก้า ศูนย์สองหนึ่ง สองเก้าหนึ่ง สองเก้าแปด และ เก้าหนึ่งศูนย์ เมื่อจัดเป็นชุด สอง ตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดเก้า ศูนย์สอง ศูนย์เก้า และ สองเก้า สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดมาที่เกิดของแม่ หากท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะ และนอกจากนี้ทะเบียนรถที่คุณนั่งวันนี้ รถที่เป็นชื่อคุณหรือรถรับจ้างรถประจำทางนะคะ ถ้าจำทะเบียนได้ คันนั้นแหละคือสื่อนำโชคของคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง สามเจ็ดสองหนึ่งห้า ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคนะคะ จะมาจากอายุคนรัก อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดมาที่เกิดของคนที่คุณรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลาน และนอกจากนี้นะคะ เดินทางไปไหนหรือดูข่าวอยู่กับบ้าน เห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุ ลองเสี่ยงดูค่ะ รถคันนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันจันทร์ ทำบุญกับลงศพ ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ ทำบุญเกี่ยวเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วย คนเกิดอุบัติเหตุนะคะ มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ หนึ่งหกสองสามแปด ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดมาที่เกิดของพ่อ หากพ่อคุณไม่อยู่แล้ว อายุสุดท้ายของท่านนะคะ และนอกจากนี้คนวันอังคารจะฝันแม่น ตีเลขจากความฝัน ฝันถึงใครให้ซื้ออายุคนนั้นเลย ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยนะจ๊ะ และนอกจากนี้นะคะ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอังคารนะคะ ทำบุญถ้าคุณพ่อคุณไม่อยู่นะคะ ทำบุญอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณพ่อคุณนะคะ หรือทำบุญกับผู้หลักผู้ใหญ่ เลขสลิปสี่ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร หนึ่งแปดสี่สามเก้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆสองขวบสามขวบที่กำลังกำลังพูดกำลังสนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้นะคะ คุณมีโชคกับเด็ก และนอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบาย อายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียงนะคะ หรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเสียชีวิตเลขรถเข็นศพเลขฝาโลง เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางวันทำบุญลงศพนะคะทำบุญผ้าห่อศพทำบุญกับวัดที่เขาให้ร่วมสร้างเมรุเผาศพเลขสลิปสี่ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน หนึ่งสามเก้าสี่แปด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่ะสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่นะคะและนอกจากนี้สลิปเงินรวมบุญเลขเงินรวมเลขเงินทำบุญต่างๆบุญวัดบุญโรงพยาบาลบุญมูลนิธิต่างๆที่มีการโอนไปในวันนี้เลขสลิปสี่ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมมงคลมาพุธกลางคืน ห้าหนึ่งเจ็ดสี่เก้า ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บัตรคิวต่างๆนะคะช่วงนี้ไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยารอรับวัคซีนหรือเลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะถ้ามีไปในช่วงวันนี้นะคะ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพฤหัสทำบุญกับโรงพยาบาลค่ะเลขสลิปสี่ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง สองศูนย์หนึ่งแปดเก้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อนำโชคจะมาจากสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำนะคะและนอกจากนี้หากคนวันศุกร์มีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญพระราหูคือสื่อนำโชคของคุณเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันศุกร์ร่วมทำบุญกับมูลนิธิคนพิการนะคะคนพิการแขนขาคนพิการนั่งวีลแชร์นะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์หนึ่งห้าสองแปดสี่ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะสื่อนำโชคนะคะจะมาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะและนอกจากนี้หากคุณมีกุมารมีตาไข่เลขธูปตาไข่เลของค์กุมารก็เป็นสื่อนำโชคกับคุณเสริมดวงด้านโชคลาภนะคะร่วมทำบุญกับมูลนิธิสัตว์ถ่ายถ่ายชีวิตโคโคกระบือนะคะหรือทำบุญกับน้องหมาน้องแมวนะคะบ้านน้องหมาบ้านน้องแมวนะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณหรือทำบุญกับเด็กโรงพยาบาลเด็กด้วยก็ได้นะคะสำหรับเลขเด่นเสริมมงคลวันเสาร์ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองนะคะเวลาเสี่ยงโชคนะคะให้ซื้อหกเวลาซื้อหกก็ต้องซื้อเก้าซื้อเก้าก็ต้องซื้อหกพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดเลขเด่นประจำวันประจำวันและสื่อนำโชคประจำวันเกิดวันนี้นะคะแม่มหน่องกำหนดจิตเอาไว้นะคะสำหรับหุ้นต่างๆฮานอยมาเลนะคะฮานอยสามฮานอยมาเลเซียแล้วก็ลาวพัฒนายาวๆไปถึงดาวโจนส์นะคะวันนี้ขออวยพรทุกท่านนะ อย่าลืมนะคะวันนี้ประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆสรุปดวงโชคลาภนะคะเราพบกันตัวเป็นๆใน live แม่มดหน่องหรืออาจารย์หน่องนะคะเอาละเดี๋ยวเจอกันนะคะวันนี้เฮงๆปังๆรวยๆกันไปทั้งวันเลยนะคะสวัสดีค่ะ